สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะ ตัวเกมบอย ตัวอ้วนเนี่ยแหละครับเกมบอย DMG 01 ที่ผม นำลงประมูลนะครับ ตัวนี้ จะมารีวิวให้ชมว่ามันมีรูปร่างเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างกับตัวนี้นะครับ เมื่อท่านประมูลเนี่ยนะ สิ่งที่จะได้คือมีเครื่อง เกมบอย ผมเรียกเกมบอยอ้วนนะครับ เกมบอยอ้วน กรอบแบบใสกรอบใสคือจะมองเห็น ทะลุเลยนะทุกอย่างรูอะไรครบ ถ้วนนะครับ แล้วก็จะมี ที่ชาร์จให้ที่ชาร์จ ใช้ของผมนะ ใช้อันนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ fast charge เนี่ยมันจะชาร์จเข้านะ แล้วก็ ตลับเกมครับ Dragon Quest ภาค 1 ภาค 2 ภาษาอังกฤษ อันนี้ตลับ Copy นะฮะ แถมไปให้ เผื่อไม่มีอะไรจะเล่น ก็แถมไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ กระเป๋าครับ กระเป๋าไว้ใส่ตัวเครื่องเป็น Air Foam นะฮะ เอาไว้ใส่เครื่อง นี่กระเป๋า จะได้พกพาไปไหนได้นะครับอันนี้แถมไปให้ด้วยสำหรับผู้ที่ ชนะการประมูลนะ เอาละนี่คือสิ่งที่จะได้ ตัวนี้ผมทำอะไรกับมันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือตัวจอผมเปลี่ยนเป็นใช้จอ IPS Screen ของแบรนด์ Funny นะ คือจอตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าจอเดิมๆ ฝั่งละ 1 มิลลิเมตรเขาเรียกว่าใหญ่กว่าเดิม 11% ความจริงก็คือฝั่งละมิล ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ และจอเป็น IPS ภาพก็จะสวยด้วย แล้วก็ปุ่มกดนะ ผม mod ตัวสีตรงนี้เป็นปุ่มกดสีแดงนะครับ ปกติตรงนี้มันจะเป็นสีม่วงเนาะ ไม่ม่วงก็สีดำถูกไหมไอ้พวกกรอบใสๆอ่ะ บางทีก็เป็นม่วงนะ บางทีก็เป็นดำ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ผม mod โดยใช้แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอมป์ครับ ในการใช้งาน จ่ายไฟแล้วก็มีตัว แปลงไฟให้แล้ว เพื่อให้ได้ไฟที่ เต็มๆเวลาใช้งานนะครับ ดังนั้นใช้กับตลับแฟลชนี้ได้สบายไม่มีปัญหาไม่กระพริบนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น รูเสียบชาร์จ ซึ่ง จะเปิดฝาเสียบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้านั่นผมก็เจาะรูไว้ให้เรียบร้อยครับ อันพวกนี้นี่ทำเองนะฮะ เจาะรูเอง เพราะผมวางผังไว้ตรงนี้เวลานั้นก็ จะพอดีแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูการชาร์จนะ เดี๋ยวผมไป เปิดไฟแป๊บหนึ่งลืมเปิดไฟ ถึงเปิดสวิตช์ไฟอ่ะอ๋อโอเคอ่ะเปิดแล้ว การชาร์จก็ใช้สาย USB Type C นะครับ แบบนี้ ธรรมดาแบบนี้ เสียบเลย ไอ้นี่ไม่ใช่ Type C ดิ นี่หยิบ Type อะไรมาวะเนี่ย ไอ้นะ หยิบไมโครมาเฉยเลยเมื่อกี้ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ Type C ครับ แบบนี้นี่นะเราก็เสียบไปที่รูนี้เลย ปุ๊บไม่ต้องเปิดฝาไงนะเจาะรูไว้ ไฟเวลาเราชาร์จนะครับมันจะขึ้นสีส้มแบบนี้ สีส้มหรือสีแดงสีแดงนะครับสีแดงแดงแบบนี้และพอเวลามันเต็มอ่ะตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้าสีแดงก็จะดับจะเป็นสีฟ้าก็คือไฟเต็มครับ 1,800 มิลลิแอมป์ชาร์จก็ประมาณ อันนี้เราไม่ใช่เป็น fast charge นะมันก็จะประมาณสัก2ชั่วโมงไม่เกิน3ชั่วโมงหรอกนะ ไฟแดงดับก็ เล่นได้ ถามว่าเล่นได้กี่ชั่วโมงผมว่ามันเกิน3ชั่วโมงนี่เกินแน่ๆ4ชั่วโมงก็ถึงสบายๆ4ชั่วโมงก็ถึงแน่นอนนะครับ ถามว่า test นานกว่านั้น ไม่เคยเพราะว่าส่วนใหญ่เล่นเสร็จก็ปิดแล้วอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ mod ให้แล้วก็อีกอันอีกอย่างหนึ่งที่ mod ไปนะครับดึง อ๋อดึงให้ดูเลยดึงให้ดูเลยนี่ดึงออกได้เลย อีกสิ่งหนึ่งที่ mod ก็คือว่า แอมครับผม เสริมภาคแอมนี่คือตัวแอมมานะครับเพื่อขยายเสียงลำโพงดังนั้น การต่อวงจรเนี่ยผมก็จะต่อ ลายเสียงจากบอร์ดเลยนะครับ ตรงมา แล้วมาที่ตัวแอม แล้วหลังจากนั้นตัวลำโพงผมก็ไม่ได้เชื่อมกับบอร์ดแล้วตัวลำโพงผมก็เอาสายมาเชื่อมกับแอมเลยมันก็เลยทำให้ เสียงดังแล้วก็ จะเป็นเสียงที่ไม่เหมือนการผ่านช่องนี้มันจะเป็นเสียงเขาเรียกว่า Pro Sound Mod นะครับคือเหมือนเสียงที่เรียกว่าออกจาก Line Out ตรงๆ มันทำให้เสียงดีนะครับอันนี้เสียงดี Line Out นะเหมือนเราเปิด Line Out ก็คือมันออกเต็มอะ ถามว่ามันมีข้อดีคือเสียงดังคุณเล่นแล้วมันปกติเวลาเราเล่นเกมบอยตัวอ้วนเนี่ยเสียงมันจะเบาๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะ มันไม่สะใจไงคราวนี้เราจะดังลั่นเลย แล้วก็ แต่มันก็มีข้อที่เรียกว่าข้อด้อยข้อด้อยก็คือว่า ถ้าเกิดเราเอาหูฟังมาเสียบ เอาหูฟังมาเสียบปุ๊บ เสียงออกจากหูฟังไหมออกปรับ volume ได้ปกติไหมปรับได้แต่ เสียงลำโพงมันจะไม่ดับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อเชื่อมลำโพงจากภาคบอร์ดเข้าใจไหมครับดังนั้น เลยไม่แนะนำให้ใช้หูฟังในการเล่นเพราะว่า คุณได้ยินเสียงในหูก็จริงคนข้างนอกก็ยังได้ยินเสียงจากลำโพงอยู่ ผมจะ mod ติดแอมลักษณะนี้ ก็คือ ทั้งหมดที่ผมเคยทำเลยนะทั้งไอตัวเกมบอย ตัวอ้วนที่เป็นอลูมิเนียมผมก็ mod ติดแอมแบบนี้นะครับเพราะว่า ไม่อยากให้ท่านใส่หูฟังเล่นเกมกันนานๆนะครับ มันอันตรายต่อหูด้วยนะฮะแล้วก็ แบบนี้ดีกว่าเปิดลำโพงถึงเวลาท่านก็ต้องเบาเสียงอยู่ดีนะลำโพงเสียงมันดังนะครับ เอาละนี่คือคร่าวๆเลยไม่คร่าวๆละนี่คือทั้งหมดเลยละทั้งหมด หน้าปัดด้วยอ่ะพูดถึงหน้าปัดนิดนึงหน้าปัดก็เป็นกระจกแก้วกระจกแก้วมันมีข้อดีคือมันใส เนี่ยผมก็ ทำอย่างดีนะ ไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีอะไรเป่าให้เรียบร้อย ค่อยประกบนะครับแน่นรับรองว่ามันไม่หล่นแตกแน่นอนไอ้กระจกแก้วเนี่ยมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่าท่านทำเครื่องหล่น แล้วกระจกแตกนั่นแตกแน่นอนฮะ แบตเตอรี่ก็รับประกันนะครับ ให้ 90 วันเลยอ่ะ 90 วันนะฮะหลังจากที่ซื้อนะครับ 3 เดือนอะแบตเตอรี่นะรับประกันให้นะครับ ส่วนอะไรอื่นๆก็ มันไม่น่ามีอะไรพังหรอก ถ้าเสียก็ ถ้ามันซ่อมก็คือซ่อมฟรีนะไม่คิดตังค์เลยแค่ซ่อมนะครับ ส่วนอะไรที่มันต้องเปลี่ยนอะไรก็คือต้องเสียตังค์แค่นั้นเองแต่มันก็ไม่เคยมีใคร เสียเลยนะ ไม่มีเสียนะยังไม่เคยมีใครเสียเลย เพราะว่าลูกยางเนี่ยลูกยางที่เอามาใช้นี่ของใหม่หมดเลยนะครับไม่ได้ใช้ของเก่าเลยเอาละฮะพูดมาเกือบ7 นาทีนะยังไม่เปิดให้เล่นเกมเลยมาเราจะมา test กันด้วยตลับเกม Contra สาเหตุที่นะชอบเล่น ไม่ใช่ชอบเล่นชอบ test Contra เพราะว่าเราสามารถ test เรื่องปุ่มเฉียงได้ครับ บางคนอ่ะประกอบแน่นๆเลยไม่ใช่บางคนอ่ะไอ้ผมเนี่ยแหละสมัยก่อนนะครับประกอบเครื่องแล้วมันแน่น ไขน็อตซะแน่นแบบสะใจปรากฏว่า ไอ้แผงของบอร์ดตัวเนี้ยมันดันติดกับปุ่มเลยครับมันเลยทำให้ปุ่มกดเนี่ยได้แค่ เดินหน้าถอยหลังขึ้นแล้วลงปรากฏกดเฉียงไม่ได้เว้ย ก็สมัยนั้นก็งงนะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมวะมันต้องมีวิธีนะครับการประกอบตรงนี้ เอาล่ะดังนั้น มาเทสให้ดูเลย ก่อนท่าครับ อันนี้คือเสียงดังลั่นนะฮะเสียงดังสุด เบามันเถอะครับนะสักประมาณเนี้ยกำลังสวยเลย นี่คือเสียงประมาณลำโพงเดิมๆจะประมาณนี้ ประมาณนี้ ลำโพงเดิมๆแต่ถ้าลำโพงเรามอดแอมมันก็จะ ดังลั่นขึ้นมาลำโพงไม่แตกนะผมการันตีนะครับไม่แตกนะครับ เอาละมา test เรื่อง การปุ่มกด A กระโดด B ยิง A กระโดด B ยิงเอาใหม่เดินหน้า ถอยหลัง ลงขึ้นต่อไปจะเป็นการยิงเฉียงนะครับ โอ้สบาย เนี่ยดูน้ากดดิ ไม่ได้ลำบากเลยไหมครับเนี่ย สบายเลยนะครับ กดกระโดดอย่างนี้วิ่งไปกระโดดยังได้ โดยไม่ต้องปล่อยนิ้ว เขาช่างเล่น contra เก่งจริงๆคนนี้ เอาละฮะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องการทำงานของ จอ IPS รุ่นนี้นะครับ ก็คือด้านข้างนี้จะเป็นปุ่ม ตรงที่เราปรับ contrast นั่นแหละ กดแค่เลื่อนขึ้น มันจะเป็นการปรับแสงสว่าง ดูนะครับ ดันขึ้นอย่างนี้ ดันขึ้นอย่างนี้นะ ก็จะสว่าง แต่อันนี้มันสว่างสุดแล้วไง เรามาดูว่าปรับลดแสงสว่างแล้วกัน ก็กดเลื่อนลง มันจะค่อยๆมืด นี่ฮะ นี่คือมืดสุด ใช้ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาละ มันก็ยังเปลี่ยน palette ของสีได้ด้วย ก็คือ palette เนี่ย เขาบอกว่าเปลี่ยนได้ถึง 36 เฉด แต่ผมว่าแต่ละเฉดมันเฉดละติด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 แทบมองไม่ออกว่ามันเปลี่ยน มันจะไล่เฉดไปบางๆไปเรื่อยๆฮะลองดูนะครับ กดโดยการกดปุ่ม ตรงแกนนี้นะ กดค้าง กดค้างสัก 5 วิแล้วกัน กดค้าง 1 2 3 4 5 จากนั้นปล่อยแล้วก็ดันขึ้นครับ มันจะเป็นเนี่ย กดดันเลื่อนขึ้น มันจะเปลี่ยนสีเห็นไหมครับ ค่อยๆเปลี่ยนละ นี่คือ palette เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนเห็นไหม เหมือนไม่เปลี่ยน แต่มันเปลี่ยนอยู่นะฮะ เนี่ยทุกครั้งที่ผมขยับนิ้วนี่คือมันเปลี่ยนหมดเลย มันวนกลับมา วนกลับมายังไม่วนนะฮะ นี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่อยๆไล่ทีละนิด ไล่ทีละนิด โอ้โห นี่ ถึงตรงนี้เมื่อไหร่แปลว่าจะเริ่มวนละ กลับมาเดิม อันนี้น่าจะประมาณ10กว่า แล้วที่เขาว่ามันทำมาถึง30กว่า เพราะว่ามันจะมีเป็น pixel dot ครับ นี่ท่านดูดีๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะใกล้ๆ อันนี้เรามองไม่เป็นพิกเซลใช่ไหม กดค้างครับ กดปุ่มตรงกลางเหมือนเดิม กดค้างไว้ มันจะกลายเป็น pixel dot เห็นไหมฮะ pixel dot คือภาพมันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม มันจะเหมือนเป็น มันจำลอง dot ขึ้นมาให้เลียนแบบ จอเดิมๆอ่ะพูดยังไงดี เนี่ย มันจะเป็น dot อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะฮะ ลองเปลี่ยนไล่เฉดสีดู กดค้างแล้วก็กดดันขึ้น มันจะเป็น dot เห็นไหมครับ ไม่รู้จะสังเกตเห็นไหมนะ ในจอ เนี่ย มันจะดูเป็น dot dot อันนั้นคือการจำลอง dot นะครับ เป็นตารางพิกเซลเล็กๆ เห็นไหม ภาพมันจะดู soft ๆลง เป็นตาราง dot เป็นพิกเซล เนี่ยมันก็ไล่เฉดสีแบบเดิมแบบเมื่อกี้ซ้ำไงแต่มันเป็น dot แล้วไงเขาก็เลย เคลมว่ามันเลยกลายเป็น30กว่าสีความจริงมันก็คือ dot เนี่ยมันวนกลับมาที่ negative แล้ว อันนี้คือภาพเดิม แต่ผมไม่ชอบเดี๋ยวดูนะ ผมไม่ค่อยชอบแบบเป็น dot เท่าไหร่ อยากจะกลับเป็นแบบเดิมก็เหมือนเดิมครับกด ปุ่มลงกลางดันลงไปค้างกดค้างลงไป นี่ปุ๊บกดปุ๊บ มันจะกลายเป็น LCD แบบปกติฮะอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นเป็น dot แล้วเห็นไหม ผมชอบภาพแบบนี้มากกว่ามันดู ชัดสดใสดีครับแบบเนี้ยเล่นแล้วมัน สะใจจอร์ดโอ้ยตายตายตายจอร์ด นี่นะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ test ให้ดูตลับเกม Dragon Quest ด้วยเลยนะครับว่าเปิดติด ใช้งานได้ไหม เอาละครับก็เชิญ ทัศนานะวันนี้ผมจะให้ดูรอบๆเครื่องนะครับคราวนี้ พิจารณาจากภาพได้เลยนะครับ ทุกอย่างประกอบ แน่นแข็งแรง งาน mod นะ Modify จากผมเองครับ แบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอม เอาเป็นว่าเกิน 4 ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ย แน่นอน แต่ผมไม่แนะนำให้ท่านนั่งเล่นเกมต่อเนื่องติดต่อกัน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเลยนั่งเพ่งนะครับ อันตรายต่อสายตาแล้วสุขภาพนะควรเล่นแล้วพักบ้างถ้าเล่นแล้วพักมันก็จะใช้ได้อีกนะ ใบแบตก้อนนึงกว่าจะได้ชาร์จทีเนี่ยเอาละครับขอบคุณมากครับแล้วก็เชิญที่ท่านไปประมูลนะครับแถวบ้านผมรถกับข้าวมาขายแล้วครับ สวัสดีครับ